โอ้ยน้ำปัว สวยปัว แล้ว
สี่บัง แม่นจุดต่อกันเลยสามบังเนี่ยกับไฟไปแม่
สวย งามปัว สองสาม บังสามเก้าเต็มเต็ม สามสี่ห้าว้าว เลิศ
จุดบนแล้ว ที่อันมาจุดทัน แม่นอันที่สามแบบจุดที่หลัง
เบิดแล้วบ่อยู่
เรือบังเหรียญครับ
จะจุดบั้งไฟได้บัดนี้
ไอะไร
ตั้งจิตอธิษฐานได้ตั้งมีความตั้งอกตั้งใจ เฮ็ดตามความประสงค์ของปู่ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างปู่จงประทานพรให้ลูกให้หลาน ที่มีความตั้งอกตั้งใจ ได้มา เฮ็ดในสิ่งที่ปู่ประสงค์
มีไฟบ่แสก
ผู้ที่ตั้งใจอยากได้ในมื้อนี้เป็นการจุดบั้งไฟ
บ่ครับ
ขอให้ปู่จงประทานพรให้ลูกให้หลานสุปู่สุคนที่ได้มาตั้งจิตอธิษฐานบ่เพิ่นมาด้วยจิตด้วยใจ ด้วยปู่สุคนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุปู่สุคนด้วยเถิดสามเก้าให้ปู่สาธุสาธุสาธุ
ติดอยู่ติดอยู่
เชื่อบ่ได้นะคะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้จุดบั้งแรก
เขาจุดละไว้ไม่ได้เขาไปไว้
ขึ้นแล้วบ้างแรกไปปู ขึ้นปูขึ้นขึ้น ขึ้นปูขึ้น ขึ้นปู
ว่า
เปิดแล้วใช้โยเนี่ยใช้โย ใช้โย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คำภา พาโชคเนาะค่ะ หมู่บ้านนี่ ก็ FC ทุกผู้ทุกคนก็จะรู้ว่าแอดได้ไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ก็ <coughs> กลับมากับเหนื่อยอยู่นะคะ ก็ มื้อคืนนี้ฮอดประมาณตี 1เนาะค่ะมื้อคืนนี้ ได้ไปทำพิธี แล้วมื้อนี้แอดจะเฮ็ด <coughs> เป็น ขอน้ำหน่อย แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ ปู่ดำเนาะค่ะ ปู่ดำ ท่านให้เฮา เลขสี่ตัวก็จะมี9เนาะค่ะ9อยู่ข้างบน2 7 6 15เนาะค่ะ15และ39รอง29เนาะค่ะ แต่ส่วนตัวของแอดเนาะค่ะแอดมัก15แห้ง เนาะค่ะ15 51นี่แห้ง เนาะก็ให้ทุกคน ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มื้อ หมู่บ้านนี่ไปเฮ็ดเดี๋ยวแอดก็จะให้เบิ่งว่าเพิ่นเขียนแบบใดวงแบบใดเนาะค่ะ ตัวเด่นของท่านมี3มี9มี7เนาะค่ะมี3มี9มี7หมู่บ้านนี่เนาะเพิ่นบอกว่า ระวังเลข7เป็นเลข1แค่นั้นตัวเดียวเนาะค่ะ หมู่บ้านนี่เพิ่นให้ก็มี ตัวนี้เนาะค่ะ นี่คือเพิ่นเขียนหมู่บ้านนี่ ที่เพิ่นเขียนเนาะค่ะถ้า FC อยู่ในกลุ่มนี่ก็คงได้แต่หมู่บ้านนี่เนาะค่ะเพราะว่าแอดเอาลงให้เลยเนาะค่ะ ผู้ที่เข้าไลน์บ่ได้เนาะค่ะแอดก็เอาเข้าให้แล้วแต่บางคนก็แอดก็เอาเข้าให้บ่ได้คือกันเพราะว่าเบอร์อาจจะบ่ตรงเนาะค่ะเขาเรียกID LINE บ่ค่ะ ID LINE อาจจะบ่แม่นเนาะค่ะผู้ที่เข้าบ่ได้เนาะค่ะลองให้ลูกให้หลานเบิ่งว่าID LINE ของ แต่ละคนน่ะ เบอร์หยังเนาะค่ะมันอาจจะบ่แม่นเบอร์โทรศัพท์เฮาโดยตรงเนาะค่ะเพราะว่าบางคนก็จะตั้งเบอร์ขึ้นมาเนาะค่ะบางคนก็จะเอาเบอร์โทรศัพท์เลยจังซี้เห็นไหมคะ แอดก็เลย เอาเข้าให้บ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า ลองกดแล้วมันก็บ่แม่นเนาะค่ะ จัง FC อยู่ชัยภูมินะคะแอดเอาเข้าให้อยู่แต่ว่ามันเอาเข้าแล้วบ่ได้ เบอร์ ID LINE ก็คงจะบ่แม่นเนาะค่ะ ลองให้เด็กน้อยหรือว่าให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อค่ะเอาเบอร์แอดแล้วก็ให้เด็กน้อยเฮ็ดให้มึงเพราะว่าของแอดน่ะมันถูกต้องแต่ว่าที่เขาบ่ได้น่ะคุณอาจจะตั้งเบอร์ขึ้นมาใหม่จังซี้แหมค่ะ ลองให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้มึงเนาะค่ะบ่ว่า แม่ป้าเนาะค่ะบ่ว่าพ่อลุงหรือ คุณตาคุณยายเนาะค่ะที่มึงแอดอยู่ กะลองให้เด็กน้อยเฮ็ดให้แต่ว่าค่ะถ้ากดไลน์บ่เป็นกดอันนี้บ่เป็นก็มึงในช่องแอดนี่ล่ะค่ะเพราะว่าแอดอะ บ่ได้เฮ็ดแตกต่างกันเลยเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดแตกต่างกันเลยว่าในช่องเฮ็ดแบบนึงอยู่ในกลุ่มเฮ็ดแบบนึงเนาะค่ะเฮ็ดคือกันอยู่ค่ะ เลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขของปู่ดำ แอดก็บ่อยากให้ทุกคนเนาะค่ะซื้อ บ่ต้องจับลอตเตอรี่หลายใบเนาะค่ะเพราะว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างเนาะค่ะมีปัญหาหลายๆอย่าง การเฮ็ดเอา เลขเอาเบอร์เนาะค่ะถ้าเกิดมีความวุ่นวาย หลายเนาะค่ะถ้าเกิดมีความวุ่นวายหลายนี่ ในความรู้สึกของแอดว่ามันบ่ค่อยตรงไหมคะเพราะว่าแอดเคยเฮ็ดหลายเที่ยแล้วจั่งซี้ไหมคะก็เลยอยากให้ FC หลายๆคน ลอง เล่นนิดๆมึงเนาะค่ะเพราะว่า แอดก็บ่อยากให้หลายๆคนเสียเงินหลายเนาะค่ะถ้าเกิดเลขบ่เข้ามาเนาะค่ะแต่ว่าก็เอาไว้พิจารณามึงก่อนจังซี้เนาะค่ะนิดๆนิดๆไว้ก่อนเนาะค่ะ บ่ต้องไป งม บ่ต้องไป อยากได้ หลายเนาะค่ะบ่แม่นว่าช่องแอด เลขเข้าปังปังจั่งซี้เนาะค่ะทุกคนจะไปทุ่มเท กะบ่แม่นเด้เนาะค่ะเพราะว่า แอดมีความรู้สึกว่าเลขของปู่ดำงวดนี้เฮ็ดยากเนาะค่ะแต่หมู่บ้านนี้ เนาะค่ะ หมู่บ้านเราทำพิธีแล้วเพิ่นเขียนให้แล้ว ก็เลยให้ลูกศิษย์เนาะค่ะจุดธูปเนาะค่ะ แอดได้มึงธูปเนาะค่ะมันจะเป็น3เนาะค่ะแล้วเป็น9เฮาจุดธูปไอ้ไข่เนาะค่ะก็จะอยู่3กับ9เนาะค่ะก็ ถ้าถามว่าแอดมั่นใจบ่เลขของปู่ดำแอดมั่นใจอยู่แต่แอดบ่มั่นใจในความวุ่นวายอย่างเดียวค่ะแอดมั่นใจอยู่แต่ว่าถ้าวุ่นวายแล้วแอดใจบ่ค่อยดีโลดแม่ค่ะ ค่ะเพราะว่า แอดเคยทำพิธีมาหลายเทื่อแล้วเนาะค่ะมาหลายเทื่อแล้วแล้วก็ เพิ่นนี่เนาะค่ะ ถ้ามีปัญหาเนาะค่ะถ้ามีปัญหา มันจะหลุดโหลดไหมค่ะ ค่ะ แอดก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะ ค่อยๆเล่นก่อนเนาะค่ะ งวดนี้งวดหน้าเฮาค่อยเสี่ยงอีกจังซี้เนาะค่ะ ค่อยเพราะว่าลงทุนนี่มันเป็นการเสี่ยงสูงเนาะค่ะแอดก็เลย มาเล่าให้ ทุกคนฟังเนาะค่ะเพราะว่าแอดถือว่า แอดบ่ได้เป็นแค่YouTube เนาะค่ะบ่ได้เป็นแค่ว่าช่อง YouTube ที่จะ นำเสนอแนวทาง ให้ อย่างเดียวเนาะค่ะแอดก็อยากขอแนะนำเพราะว่า ในหลายๆเทื่อที่แอดทำพิธีแล้ว มันหลุดก็มีอยู่ค่ะมันหลุดก็มีอยู่แต่ว่าค่อนข้างก็นานอยู่ถึงหลุดเนาะค่ะแต่หลุดทุกครั้งนั่นก็คือมีปัญหาทุกครั้งเนาะ ค่ะ แอดถึงให้ทุกคน เล่นเบาๆก่อนสำหรับเลขปู่ดำแต่บ่แม่นว่าเพิ่นวงให้แล้ว ทิมเลข4ตัวเด้อค่ะเลข4ตัวนี้สวยนะ ให้ทุกคนเนาะค่ะให้ทุกคนน่ะจับคู่ไว้ก่อนเนาะค่ะอันนี้ก็บ่ให้ทิมเด้ ค่ะบ่ให้ทิมเอาไว้ก่อนแต่เราอาจจะมาหนักตัวนี้ก็ได้จังซี้เนาะ เฮาอาจจะเล่นตัวนี้5 บาท10 บาทก็ได้เนาะค่ะอันนี้ก็ นิดนึงจังซี้ก็ได้เนาะค่ะ เลขอัน29นี่มันก็อยู่เนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากก็จะเน้นที่2แต่แอดสังเกตมึงว่าท่านเขียนเมื่อวานนี้คือจับตัวนี้มาหมดเลยเนาะค่ะจับตัวนี้มาหมดเลย แต่เลขปู่ดำเนาะค่ะเลขปู่ดำปกติท่านให้แล้วเลขตัวเด่นเห็นไหมคะเลขตัวเด่นที่เป็นเลขค่ะเป็น เฮาก็สิเอิ้นเลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งนี่3ตัวนี่สิมา2ตัวตลอดอยู่ ค่ะ3ตัวสิมา2ตัวอยู่ ค่ะยังงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่ เพิ่นให้เนาะค่ะเพิ่นให้อยู่ที่167เนาะค่ะมันก็ออก71เนาะค่ะ เลขของปู่ดำตัวเด่นนี่ค่ะตัวเด่นที่เป็นเลขวิ่งนี่เนาะค่ะจะเข้าอยู่ค่ะเข้า2ตัวทุกครั้งเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าปู่น่ะ จับให้เฮาถืกบ่เนาะค่ะ งวดนี้จะเป็นจั่งใดก็จังมามึงกันเนาะค่ะแอดก็เพียงแต่ให้แนวทางเนาะค่ะแล้วก็นำเสนอว่าการที่เฮาไปเฮ็ดมันเป็นแบบใดจังซี้เนาะค่ะ <coughs> ปกติก็จะเว้าแบบๆอีเลยล่ะค่ะ <laughs> แอดจะเป็นคนเว้าเร็วแต่ว่ามื้อนี้เมื่อยก็เลยค่อนข้างเว้าช้าเนาะค่ะ กินน้ำไปนำเว้าไปนำ นี่ล่ะค่ะที่ไปทำหมู่บ้านนี่ ค่ะให้คนทุกคน ลองก่อนเนาะค่ะลองก่อนแต่ระหว่างวงที่6 7แอดว่าเล่าบ่ได้ถิ่มเด้อค่ะปู่ดำก็บ่ได้ถิ่มเป็นหยังคือบ่ถิ่ม9กับ6ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะ9กับ6ก็ตัวเดียวกันเฮากับมะมึงเนาะค่ะแต่เมื่อวานท่านหยิบลอตเตอรี่ ให้ลูกศิษย์1ใบเนาะค่ะ ซื้อให้พร้อมเนาะค่ะซื้อให้พร้อมจ่ายเงินให้พร้อมอยู่ที่594เนาะค่ะท่านหยิบให้594ค่ะให้FC เดี๋ยวแอดเขียนให้เนาะค่ะ ฟังแอดให้เข้าใจเนาะค่ะ คุณตาคุณยายที่ฟังแอดอยู่เนาะค่ะท่านให้อยู่ที่397วงเลข3ตัวนี่คือ397เนาะค่ะอาจจะเป็น793จังสี่ก็ได้เนาะค่ะให้ทุกคนเลยจับเอาเนาะค่ะอยู่ในนี้ วงอีกรอบคือกันกับ71เนี่ยก็คือเพิ่นวงอยู่ที่9339นี่เนาะค่ะ แต่เพิ่นจับเลขลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะ ปากกากะสิเบิดเด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นจะเอ้ย ผิดแล้วตัวนี้ นี่สิ แม่นตัวแรกบ่น้อ <laughs> มันบ่ถนัดแล้วค่ะ มาเขียนตรงนี้มันก็บ่ถนัด ค่ะ 394กะ มันจะมีของ ปูย่าวอยู่ดอกเนาะค่ะ มันมีในของปูย่าวอยู่ค่ะ แต่ว่ามือนี้แอดจะพูดเฉพาะของปู่ดำเนาะค่ะ ปู่ดำให้อยู่ที่397นะคะ วงอยู่ที่339เนาะค่ะเลขลอตเตอรี่ของท่านจะอยู่ ที่จับให้ลูกศิษย์เนาะค่ะก็อยู่594เนาะค่ะ เลขปู่ดำก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาให้จับตัวนี้ไว้เนาะค่ะ จับตัวนี้ไว้ซะก่อนเพราะว่า เฮากอดข้อเล่นได้เนาะค่ะใน4คู่นี้เฮากอดข้อเล่นได้แต่แอดจะบอกทุกคนว่าห้ามทิ้งนะคะ ห้ามทิ้ง แต่เราจะมาเน้นเอาตัวนี้ก็แล้วกันเนาะค่ะ จะเน้นเอาแต่ตัวเน้นเอาตัวนี้ พวกนี้ก็คือทำเป็นตัวรองก็แล้วกันนะคะค่ะ ท้ายคลิปนี่แอดก็ฝากทุกคู่ทุกคนนะคะ การลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงเนาะค่ะ ค่อยๆนะคะค่ะ คลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้า มือแรงเนาะค่ะ แอดจะไม่เฮ็ดของปู่กาฬสินธุ์ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ